MayaOnTour
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนเนี่ยกับ MayaOnTour มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะมาเจอกันนะคะกับ MayaOnTour วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะผ่านปีใหม่มาหนึ่งวันเป็นยังไงวันนี้วันที่สองนะคะของปีใหม่แล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะหากิจกรรมอะไรดีๆทำนะคะบางคนก็อยู่บ้านบางคนออกไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าอาจจะมีการมี plan จัดแจงจัดบ้านใหม่ทำอะไรใหม่ๆเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาอันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆเช่นเดียวกันนะคะแต่รายการของเราค่ะก็ยังคงจะพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงนะคะที่เราจะนำมาเจาะลึกแบบ Exclusive สัมภาษณ์แบบไมค์จ่ออย่างนี้เลยคุณนะคะวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสาระความรู้ก็เป็นประโยชน์ต่อคนที่ไม่มีความมั่นใจในการใช้ภาษาเลยนะคะวันนี้ดิฉันจะพาไปพูดคุยนะคะกับคุณพ่อป้ายแดงนะคะที่บอกว่าเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงเพราะว่ามีลูกอยู่นะคะก็คือภรรยาตั้งท้องแต่ว่ายังไม่ได้คลอดนะแต่ก็บังเอิญไปเจอเขาก็เลยเมาส์มอยสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าจะเป็นใครต้องไปติดตามค่ะ คุณผู้ชมค่ะจะพูดถึงนะคะเป็นว่าที่คุณพ่อคนนี้ก็เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตั้งแต่คุณภรรยาเนี่ยตั้งท้องก็จะเห่อมากนี่นึกไม่ออกเลยนะว่าถ้ามีลูกคลอดออกมาแล้วจะเห่อขนาดไหนนะคะถึงกับจะต้องแบบหยุดพักงานในวงการบันเทิงเลยหรือเปล่าดิฉันกำลังพูดถึงคุณบอยพิษณุนั่นเองนะคะแหมเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้แฟนสวยมากได้แฟนสาวสวยนะคะตาน้ำข้าวเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือคุณอแมนด้านั่นเองคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณอแมนด้ากำลังตั้งท้องอยู่เนาะแต่ทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องลูกนั้นก็เลยได้เจอคุณบอยไงก็เลยอยากสอบถามสักนิดนึงว่าเฮ้ยคุณบอยเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษหรอทำไมแบบจีบแฟนได้แบบเป็นแฟนฝรั่งตาน้ำข้าวสวยขนาดนี้หรืออย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปถามความเป็นมาสักนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงค่ะ
ก็ไม่กล้าเอาอย่างนี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่กลัวการใช้ภาษาอังกฤษมากตั้งแต่เด็กจนโตเจอฝรั่งเดินหนี แล้วใครพูดภาษาอังกฤษด้วย ไม่พูด ยิ้มแล้วก็พยายามหลบหน้าเขา หรือแม้กระทั่งไปต่างประเทศก็ไม่กล้าพูด แต่มันเราเราข้ามผ่านจุดจุดความกลัวมาได้อย่าอย่าคิดว่า ข้ามผ่านแล้วมันดีนะ ก็ตอนนี้เราก็ยังคิดตัวเองมันภาษาอังกฤษก็ยังไม่ได้ดีมาก แต่เราข้ามผ่านความกลัวที่จะใช้ เพราะว่าด้วยความที่มันเราเรามีภรรยาเป็นคนต่างชาติด้วย แล้วก็ แล้วเราเริ่มเริ่มจากความที่เขาเข้าใจเรา แล้วเราเรากล้าที่จะพูดกับเขา แล้วก็กล้าที่จะ พูดแล้วก็ไม่กลัวผิดอ่ะ คือผิดไปก่อนได้ไม่เป็นไร แล้วก็ ถ้าเรามีคนที่แบบคอยช่วยเราเขาจะคอยแก้ให้เราว่าคำที่ถูกต้องมันคืออะไร หรือว่าการเรียงประโยคที่ถูกต้องคืออะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วผมมีความรู้สึกว่าเราต้องผ่านความกลัวความกล้าออกไปก่อนให้ได้อะไรเงี้ย ถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปได้แล้วเรากล้าที่จะพูดออกมาอะไรเงี้ย มันเหมือนประสบการณ์อะถ้าเด็กมันไม่เคยเดิน มันก็จะล้มอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเด็กมันพยายามเดินแล้วมันล้มบ้างมันลุกบ้างมันอะไรมันจะมีประสบการณ์มันเหมือนการพูดภาษาอังกฤษเหมือนกันนะฮะ เราเราใช้ความกล้ามากแค่ไหน มันจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากการที่แบบพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์เรายังใช้ Google ได้หรือว่าอะไรได้อะไรเงี้ย เราก็จะพิมพ์ประโยคง่ายๆประโยคง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วก็พอเข้าใจมันเริ่มมีการสื่อสารกันเกิดขึ้น พอมันมีการสื่อสารเกิดขึ้นแล้วก็ มันค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้ไปอะฮะผมว่าการ คือคนคนก็จะมองโอเค คนอาจจะแบบดูแบดบอยแล้วเห็นพัฒนาการของผมอะไรเงี้ย ผมก็แอบดีใจนะ แต่ผมไม่รู้หรอกว่า มันดีขึ้นแค่ไหน แต่แต่ในอย่างน้อยๆเราก็ กล้าที่จะพูดมากขึ้นเลยพูดออกไปก่อนไม่เป็นไรหรอกพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผิดเดี๋ยวเขาก็แก้ให้เราเองอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นการช่วยกันอ่ะมันมันมันสร้างประสบการณ์ในการพูดมากกว่าอืม
กับคุณภรรยาเขาก็คอยช่วยแก้ช่วยอะไรให้ตลอด
ช่วยช่วยแก้ด้วยครับ แล้วด้วยความที่เขาก็เป็นภรรยาเรามั้งเขาเลยก็เข้าใจเราไง <laughs> แต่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 ก็ไม่ใช่แค่ภรรยาเราคนเดียวนะที่เราคุยอะไรเงี้ยพอเราเราไปต่างประเทศตอนนี้เราก็กล้าที่จะแบบ ไปสื่อสารกับคนนอกเองโดยที่ไม่ต้องสะกิดเขาอะนึกออกไหมว่าเฮ้ยไปคุยให้หน่อยยูอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องอะไรที่มันต้องเป็นคำศัพท์เฉพาะจริง ๆ หรือว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสจริงๆเนี่ยเราก็จะให้เขาเป็นคนไปคุย แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดปกติในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเราก็เดี๋ยวนี้มันข้ามผ่านความกลัวไปแล้วอะเราก็ไปชนเองไปจะไปสั่งของกิน จะไปช้อปปิ้งจะ ไปติดต่อรถไฟนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรา airport check in เราทำเอง อ่าแต่เมื่อก่อนนี่แบบเฮ้ยไปให้หน่อยไม่รู้จะพูดยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ถ้ามันเป็นเรื่องซีเรียสหรือว่าอย่างเช่นไปตรวจโควิดอย่างเงี้ยมันมันจะมีคำเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยไปตรวจ swab อะไรเงี้ยมันต้องทำยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะให้เขาไปอะไรเงี้ยแต่ก็ไปอยู่ข้างๆเขานะเพื่อเราไปฟังเขาว่าเขาพูดอะไร วิธีการพูดวิธีการเริ่มต้นประโยคมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็ได้รู้เรื่องกันไปนะคะทำให้ดิฉันรู้สึกดีใจขึ้นมากเลยนะคะ ด้วยความที่แบบว่า skill ภาษาอังกฤษก็ยังแบบฟุตฟิต for five อยู่นะคะ คุณบอยเนี่ยถ้าบอกว่าจริงๆแล้ว skill ภาษาอังกฤษภาษาของเขาก็ไม่ได้แบบดีมากแหละ แต่ว่าต้องกล้าพูดนะคะ ก็ต้องกล้าพูดกล้าแสดงความคิด ต้องกล้าแบบ speak ต่อให้ไม่ต้องแบบถูก accent มาก หรือว่าแบบสำเนียงยังไม่ได้เป๊ะ แต่ว่าพยายามสื่อสารให้ได้แค่นั้นเองนะคะเขาบอกว่าเริ่มสื่อสารด้วยการเปิด Google นี่แหละง่ายมากจริงๆนะคะเขาบอกว่าแล้วก็พิมพ์เข้าไปเพื่อพัฒนาการนะคะ ให้ไปสู่การพูดมากยิ่งขึ้น แน่นอนแหละตอนนี้มันง่ายมากเลยเรามีโทรศัพท์ในมือเนาะเวลาเราอยากพูดอะไรอยากคุยอะไรเราสามารถ search ได้เลยนะ คุณบอยเขาก็เริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ มาพูดถึงสักนิดนึงว่าแล้วเป็นยังไงต่อไปพอได้เริ่มพิมพ์เริ่มคุยแล้วมันมันคล่องเลยหรอหรืออย่างไรเรามีใครมานำไหมหรือว่าตอนนี้เนี่ย ในอาชีพของตัวเองเนี่ยหรือว่าในวงการเนี่ยเราได้ใช้ภาษานี้อยู่ไหมหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังจากคุณบอยหน่อยค่ะ
ก็ช่วยช่วยครับเพราะมันทำให้เราได้ใช้ทุกวันไงเพราะในการใช้ทุกวันมันก็น่าจะช่วยเพราะว่าผมว่าจริงๆแล้ว มีคนไทยหลายคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่ง เรียนเก่งมากเลยภาษาอังกฤษแต่พอมาในชีวิตจริงแล้วไม่ได้ใช้พอไม่ได้ใช้แล้วก็ลืมหรือไม่บางทีแบบตอนสอบได้เกรดสี่เลยแต่มันไม่ได้ใช้อ่ะมันก็จะ ลืมไปแต่พิมพ์เก่ง แต่พอเวลาพูดพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องได้เริ่มจากการใช้อะแต่ผมว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปนะยุค ปีนี้มันเหมือนเหมือนเหมือนประเทศเราก็เริ่มมีต่างชาติเข้ามาเยอะเริ่มเริ่มมีการพูดคุยหรือว่าการสื่อสารอะไรที่เป็นใช้ภาษาอังกฤษเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือเหมือนแม้กระทั่งแม่บ้านเดี๋ยวนี้แม่บ้านก็มีแบบ ฟิลิปปินส์เป็นอะไรที่มันแบบ หลากหลายมีความหลากหลายในประเทศเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบห้างสรรพสินค้าอะไรเนี้ยก็คือพนักงานหลายๆคนก็พูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยก็คือผมว่ามันเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วคนกล้าพูดมากขึ้นกล้าใช้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆมันก็ถือว่าเป็นภาษากลางของโลกแหละที่ที่ในการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่ผ่านความกลัวออกมาแล้วก็พูดออกมาแค่นั้นเองแต่ผมก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับแต่ก็มีความรู้สึกเราเอาตัวรอดเราก็โอเคแล้วให้ใช้ชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่าไปหวังว่าจะเอาเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเจ้าของภาษามันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเรียนมาคนเรียนจบอะไรมาบางทีกันแต่งประโยคเขายังแต่งผิดเลยแต่อาจารย์ที่ผมเคยเรียนเขาบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดว่ามันจะผิดจะถูกเลยเพราะว่า แต่ละประเทศมันก็มีวัฒนธรรมแตกต่างกันออกไปหรือว่าการใช้คำอะไรเงี้ยประโยคอะไรอย่างเงี้ยขอให้ใจความมันได้อะเออให้อีกคนหนึ่งเขาเข้าใจว่าเราพูดอะไรมันอาจจะไม่ต้องเป๊ะแบบโอ้โหมากมายอะไรเงี้ยพูดไปเถอะ
เพราะอย่างบางคนเขาก็กลัวว่าอะสำเนียงไม่ได้ก็ไม่กล้าพูด
<laughs> อ๋อไม่ต้องกลัวเพราะผมสำเนียงผมก็ไม่ได้ถ้าผมกล้าขนาดนี้ทุกคนก็กล้าได้แล้วแหละผมก็อายนะแต่หลุดความอายไปแล้วพอหลุดความอายไปแล้วก็ลุย
ให้มันเป็นสื่อกลางของการสื่อสารดีกว่า
อืม มันให้การสื่อสารขอให้เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารพอแล้วไม่ต้องไปแบบโอ้โหสำเนียงต้องเป๊ะหรือว่าการแต่งประโยคมันต้องเป๊ะหรอกคือถ้าแต่งประโยคเป๊ะมันยากมาก เอาให้สื่อสารให้ได้ก็พอแล้วอืม
นี่แหละนะคะเขาบอกว่าจริงๆตอนนี้ก็คือได้เรียนรู้กับทางเจ้าของภาษาเนี่ยก็คือจะทำให้ฝึกได้เร็วมากยิ่งขึ้นเก่งเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะอาชีพตอนนี้ก็ยังได้เปิดเผยแหละว่าตอนนี้ก็คือต้องใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับในวงการหรือว่าทุกๆอาชีพเหมือนกันนะคะภาษาอังกฤษตอนนี้เข้ามาแบบแทรกซึมได้เยอะมากจริงๆนะคะเพราะว่าเวลาพูดเราก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณบอยก็ให้กำลังใจแล้วก็ย้ำด้วยนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่ากังวลเรื่องสำเนียงไม่เป๊ะตอนนี้เอาแค่แบบสื่อสารได้ก็พอสื่อสารได้ก่อนละกันว่าแบบคำนี้แปลว่าอะไรประโยคเชิญชวนยังไงจะพูดคุยยังไงกันก่อนเบื้องต้นเนาะสำเนียงเดี๋ยวค่อยไปปรับเอาเขาบอกงี้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะก็ทำให้หลายคนที่รู้สึกว่าใช้ภาษาอังกฤษยังไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าโล่งใจมากยิ่งขึ้นค่ะอาทีนี้ค่ะพอพูดถึงเรื่องราวของการใช้ภาษาอังกฤษนะคะคือที่บ้านแน่นอนพอแต่งงานกับคุณภรรยาแล้วนะคะต้องใช้ภาษาอะไรเป็นหลักภาษาอังกฤษเป็นหลักไหมหรือว่าคือคุณภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนสวีเดนนะคะคุณขาต้องใช้ภาษาอะไรยังไงดีแล้วมีการวางแผนให้กับลูกยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
อืมเขาเขาภาษาไทยบ้างน้อยมากเลย
เออเขากำลังเรียนอยู่ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
เขาไปพูดกับคนอื่นเขาไม่ค่อยพูดกับผมหรอก
<laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่พูดไทยกับพี่บอย
ไม่ค่อยพูดไทยกับผมหรอก
อ่า
อืมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ดีนะ
เออ ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่ามันมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะ
ค่ะ
ได้เรียนรู้แล้วก็
เนาะ
บางทีการพูดกับเขาอะเราเราจำเขาด้วยอะ
อ่า
จำเขาแล้วเวลาไปพูดกับคนอื่นเราก็จะจำประโยคเขาไปพูดกับคนอื่นได้
ค่ะภาษาที่สองอะไรอย่างนี้ไหม
ก็น่าจะสามภาษาภาษาอังกฤษ เอ่อสวีดิชแล้วก็ภาษาไทย
อืมสามภาษาเรียงเคียงกันไปเลยไม่มีอันไหนขึ้นมาเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับผม สามภาษา ก็ไม่น่าไม่น่ามีอะไรเป็นหลักครับก็น่าจะสามภาษาหลักๆตอนนี้เพราะว่าตัวผมมันก็จะพยายามป้อนเขาภาษา ไทยภาษาอังกฤษเข้าไปแต่
ค่ะ
ก็อังกฤษก็คงบ้างแต่แม่เขาคงเป็นอังกฤษกับสวีดิชเลย
อ่า
ครับผมเพราะว่าก็จริงๆก็อยากให้เขาได้หลายๆภาษาเหมือนกันเนาะเพราะว่าญาติเขาก็มีทั้งฝั่งเราและฝั่งคุณแม่อแมนด้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภาษากลางของโลกก็ก็ภาษาอังกฤษแหละในการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาได้หลายๆภาษาแต่ถ้ามีแม่บ้าน เมียนมาก็ได้เมียนมาด้วย
สุดยอดค่ะพี่ <laughs> โอเค
นี่นะคะก็เรียกได้ว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเป็นหลัก <laughs> เป็นหลักนะให้เป็นหลักเลยแล้วก็วางแผนให้ลูกเนี่ยมี skill สามภาษานะคะเขาบอกนะตอนนี้ก็คือการใช้ภาษาอังกฤษที่เปิดกว้างและนิยมใช้มากขึ้นโดยคุณบอยเนี่ยก็บอกว่าให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำน้องๆและก็ทุกคนที่ไม่กล้าใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะอย่ารีรอค่ะตอนนี้เราไปฝึกทักษะเรื่องภาษาเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะว่าเราอาจจะได้ใช้สื่อสารเราอาจไม่ต้องมีแฟนเป็นคนต่างชาติแต่ว่าในเรื่องหน้าที่การงานคุณผู้ชมค่ะอ่ะฝึกไปงูงูปลาปลาไปสื่อสารไปได้ก็โอเคแล้วนะคะอ่ะส่งกำลังใจด้วยละกันอันนี้คุณบอยก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะแต่ถึงอย่างไรแล้วก็ลองต้องรอติดตามด้วยนะคะวันที่คลอดนะคะลูกของคุณบอยและก็คุณอแมนด้าออกมาเนี่ยว่าจะน่ารักขนาดไหนนั่นเองค่ะ
มายาออนทัวร์